สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูปิ้งซี้นจ้ำแจ่วขมขมอำลำเลยค่ะ มื้อนี้สิทำการปรุงน้ำจิ้มขมขมกินเองกับย่างซี้นนัวๆค่ะ ซี้นกะสิหมักน้ำปลากับรสดีจักหน้อยหนึ่งซ้ำหั่นเลยค่ะ แล้วก็เอาไปย่างเลยค่ะ ซี้นที่เสียบไม้นี่ก็เหลือจากการเฮ็ดลวกจิ้มมื้อหั่นค่ะ แล้วก็เอามาเสียบไม้เนาะค่ะ อย่าให้เหลือเนาะค่ะ ปิ้งซี้นมื้อนี้ก็บ่ต้องปิ้งโดนเนาะค่ะ พอแต่ปิ้งซี้นสุกเรียบร้อยแล้วข้อยก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มขมๆเลยค่ะ กะใส่บักพริกข้าวคั่วผงชูรสแล้วก็น้องพรลงไปค่ะ ใส่หลายๆเลยเนาะค่ะ ตอนนี้พอแต่ใส่น่องพอลงไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ แล้วก็คนๆๆโยๆๆให้เข้ากันค่ะ จนเครื่องปรุงเข้ากันทั้งเบิดเรียบร้อยซิมเบิ่งค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยผักเลยค่ะก็ไปมีผักหอมเปรย์ผักบัว ผักซีค่ะ ใส่นำกันเลยค่ะ แล้วก็ซี้นก็เอามาหั่นมาซอยเรียบร้อยเลยค่ะเว้าฮอดขวดบีน้องพรนี่อยู่เฮือนข่อยซื้อมาเป็นแพ็คๆเลยค่ะ เพราะว่าเฮือนมักกินก้อยซี้นซอยจุไปจั่งซี้ค่ะ เอามาขายพร้อมค่ะพอได้กินนำค่ะ มาเด้อค่ะ ซอยซี้นเรียบร้อยแล้วก็มาซิมเบิ่งค่ะ ซิมเบิ่งนัวเรียบร้อยขมอำลำดีขนาดค่ะ ซี้นนี่หันสำคัญอย่าย่างสุกหลายเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิหยาบเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เมนูย่างซี้นจิ้มแจ่วขมๆค่ะ เมนูนัวๆสูตรครัวจิรพรรณค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข่อยจนจบค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ครัวน้อยๆครัวจิรพรรณหน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ